พี่น้องสุขุสุขคนทาง YouTube นะครับ มันนี่อยู่ที่สตูดิโอของเพชรบึงกุย <laughs> เพชรบึงกุยนะครับ อ๋อ หัวหน้ากับหัวตะมาฮอด ปาด วันเกิด วันเกิด โอ้ มีเข็มมาติมื้อนี้
ไปก่อน
ไม่เข็มมามื้อนี้ <laughs> เอาวะ เอา กลับแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีน้องโตโต้
ได้จักแสน
บ่เคยถือตีกล้อง
บ่เคย
สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องช่องกระหน่อย
สวัสดีเป็นกำลังใจเข็มวัด
นี่อย่างนี้
เป็นกำลังใจเข็มวัด
คลิปเหรอ คลิปเหรอ
คลิปคลิปคลิป
ให้ไอเต้นั่นล่ะ
คลิปคลิป เป็นกำลังใจเข็มวัดครับ
เราต้องหิ้วกระเป๋าแบบ
โอ้ยก็อยากแท้ใช้บอสไปใส่บอสไปใส่
โน้ตบุ๊ก
บอสปลุกไปใส่แล้ว มันถิ่มโทรศัพท์ไปใส่มันบ่รับโทรศัพท์ สุขสันต์วันเกิด ใครเอ่ย อ๋อสุขสันต์วันเกิด อันนี้คือเจ้าของงานบ่นะครับ เจ้าของงาน
อ้าวเหลืออีก 10 นาที
เมื่อวานได้
เราจะออนไลน์
เมื่อวานเข้าบ่
ฮะ
เมื่อวานได้มาบ่
เมื่อวานบ่ได้มาเมื่อวานกลับบ้าน
อ๋อ
ป้าดเวทีแหมบ่ได้เตรียมหยังมา Happy Birthday เพิ่นจ่อยบ้าน
บ่เหลียวบ่จัก
เมื่อใดเนาะบ้าน
คณะใหม่คณะเพชรบึงกุย
ตามแม่กี้
ว่ามันคณะใหม่ คณะอยู่แต่โดนแล้วแต่ว่าเพิ่งเฮ็ด
เพิ่งตั้งมันว่าเพิ่งแยกตัวออกมา
บ่แม่นเพิ่งมีป้าย แต่กี้
เพชรบึงกุย
เออ
คณะไปใส่บัดนี้ไปกุยอยู่
หัวหน้าคณะคือซ้อม
เว้ย
บ่อาบ
โนโนหัวหน้าคณะไม่อาบน้ำจ้ะ
คือซ้อมกุยอยู่
คอนเสิร์ตไปเบิ่งน้องนะหางเครื่องคณะอันนี้
โอ้ย
มาเบิ่งหางเครื่อง
ไปบ่ได้ มันแก้เสื้อผ้า ยินดีต้อนรับสู่
สู่อะไร
เพชรบึงกุยโปรโมชั่น
อาณาจักรเพชรบึงกุยเหรอ
โดย โอ้ มีของแจกนะครับ มีขนมด้วย มีขนมเยอะด้วย โอ้ ผลไม้ก็มี สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ สุขสันต์วันเกิด เพื่อนสาวจากต่างแดนของบอสปุกนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ เฮงๆ ปังๆ ตลอดเด้อ ตลอดไปนะครับ นี่ทีมงานนะครับ ทีมงานทั้งหมด หลายแฮง มีหมูกระทะพร้อม หมูกระทะน่าสิเป็นตอนเลิกบ่
สี่แยก น้ำมันหมด เออ ตำรวจมาจับข้อย ตำรวจจับ คุณมาจอดสี่แยกอย่างนี้ได้ไง เพิ่นว่า
เออ
ข้อยก็ อ๋อ น้ำมันหมด ไม่เกี่ยว เอาไปขับขี่มาคุยกันโรงพัก
เออ
ตื่น เลขหยังน้อ ก็เลยว่า มันสิออกตัวใดน้อ ก็เลยว่ามันออกละ 71 72 ก็ออกแล้ว
เออ
73 นี่บ่ออกคัก แต่ว่ากะซื้ออยู่ แต่ว่ามัก 37 ก็เลยซื้อ
เออ
137
037 บ่ซื้อ
มันบ่มีเด้เลขในรถ
โอ้
มันบ่มี ถ้ามีศูนย์ก็ต่ำตึง
ไอ้ 137
137 ป๊าด จังหวะ
ให้บุญหลายๆ อ้าย ถืกดีๆ มันจั่งถืกหลาย แต่ว่าถืกหลายก็บ่ดีเนาะ
เป็นหยัง
มันบ่ดี
ดีแล้วตั๊วเนาะ ถืกเลขหลาย
บ่ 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 เว้นแหน่ เว้นจักงวดแหน่
บ่ต้องเว้นดอกลูกพี่ ถืกไปโลด
ถืก
มีโอกาสเอา เอาไปเลย
ถืกแม่มันซุงวดโลด
แม่น มันแต่งวดเฮาบ่ถืกมันยังบ่เว้น
แม่น แต่งวดมันกินข่อยเด้
โอ้ เออ เออ
บ่ถืกนี่แฮงบ่ถืกหลายต่อกัน
โอ้ย แต่โดนพุ้นเนาะ
มีโอกาสถืก ถืกมันเลย
เออ เฉลี่ยใส่กัน เฉลี่ยใส่กัน โอเค โอเค
ถืกเอา ถืกเอาโลด ถืกมื้อละสี่เทื่อก็ได้ตัวเลข
แม่น โอ้ย ว่าสิซื้อเลขลาว
ซื้อตัวใด
โอ้ย
เอาเลขใหญ่แหละไปซื้อ
โอ้
สิซื้อโพด ซื้อโพด ซื้อผู้อย่างผู้เดียวเอาโลด
ซื้อเลย ซื้อเลย จั่งใดก็มีฮองท้องแล้ว ฮองถุงแล้ว
ตัวละ 50 ดอก
เออ ซื้อส่ำนั้นล่ะ ซื้อหยังหลายแท้ ซื้อพอได้ลุ้น พอว่าบ่เสียดาย
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เว้านำคนถืกเลขนี่มัน เจ้าของผู้บ่ซื้อก็เหลืออกเหลือใจ
ซื้อบ่เป็น
เออ ซื้อบ่เป็น
ดีแล้ว
ดีแล้ว ซื้อเลขบ่เป็นหั่น
พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆ ท่านทุกๆ คนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ
สั่งกับข้าวเซเว่นให้แหน่ หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวคือกัน
วางแต่ติมันดีย่างลูก
ย่างจั่งใด ของเพิ่นเนาะ บ่แม่นของเฮา
แล้วเนาะ
เพิ่นก็สิกินแล้วพุ้นนะ
บ่ฮู้ว่าวันเกิด
จางสั่งให้แม่แหน่
ของขวัญนาง
จักทุ่มแล้ว
ผู้เพิ่นหมานเว้ย
73
ได้อยู่เพิ่งทุ่ม ทุ่มกว่า
95 ว่ามันเลขมันออกเนาะ
มื้อนี้ก็ซื้อเลขแล้วตัวบัดนี้
59 บ่ มันออกหยังเกาะ
95 ล่าง
คันซื้อสิซื้อ 38แต่ว่าสิซื้อบ่บุ
พระเอกเขม กำมลเอาคือรอแท้ไปตัดผมมาใหม่แม่นบ่นี่
สวัสดีครับ เมียนจ้า
โอเต
แต่กี่โบโล
ตัดใหม่แต่ว่าทรงผมก็ยังคือเก่า
คือเก่าอยู่ ปวกนี่
ยังบ่เปลี่ยนไปไส
ว่าแต่ว่าได้เตะหนองมีแห้งมีแห้งเด้ให้เตะอีหลีแน่ถอละ
เอาติ ว่ายังอะ
เตะไหมสั่น เตะไหม อ้า
เตะไผกับบ่ม่วนคือเตะละหน่อยจังว่า
ติ
เอาคือวางซัน
เอา
ศิวลึงบ่ทันได้มาบ่
ที่ว่าไผ
วัดศิวลึง
โอ้บ่
เอาแล้วสิมาอยู่ สิบ่ลืมปะนะ
เอามื้อนี้เสียออกกับมาเตะ เสียออกสวัสดีครับแน่สวัสดีครับเออ
ลอตเตอรี่ข่อยแหม้ 3773หลายๆมีฮอด
หลายคูณ
ข้อยซื้อ93วะบ่ออก
037
ข้างล่าง93โอ้ได้ลอตเตอรี่
บ่
3ใบ โอ้บ่แม่น3ใบเออ3ใบ4ใบ 5ใบ
ถ้าเบิ่งเด้อมันสิเอาเลขไทยไปออกเลขลาวจักหน่อยตามตึงอีกหน่อยหนึ่งจักหน่อย
ข้อยว่ามันสิเอาไปออกอยู่แต่ว่าบ่แม่นงวดนี้
งวดมื้ออื่น
เออ
งวดวันพุธบ่พุธกับพฤหัส
เออ เออประมาณนั้น
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งจักหน่อย
มื้อนี้ข้อยว่ามันสิเป็นแบบว่า
โอ้ยหิวข้าวพอดีเลย
36
แห้งว่าแต่เป็นมือแขวนดู
ยัง
สั่งให้แหน่เซเว่นแหมลูกพี่
ได้มาแล้วมาแล้วแนวกิน
ถ้าเกิดเหลืออยู่สาม
เอ้าเรากินเพิ่นแหม เพิ่นบ่ทันได้เปิดตัวเราก็สิกินได้อยู่บ่
ก็มีอาหารอะไรอย่างเนาะ
มีแล้ว
หิวข้าวแหม
มีแอปเปิลแอปเปิลก็มี
ฮะ อ้าวอีจังเด้
จังคือสัวเถอะจ๊ะ
แม่น
สั่งให้แหน่
ฟัน
โอ้ยข้อยซื้อบ่เป็นก็ยังว่า
73
เอาก็เลยบ่สั่งแล้วมาซื้อโรงเรียนอีกอะ
ซื้อหก หกประตูตัวละ20 ก็ได้เงินหมื่นแล้ว
ร้อน ถ่ายคลิปอยู่โทรศัพท์
อ๋อ
ขับหกประตูตัวละ20ก็ได้เงินหมื่นแล้ว
นั่นล่ะก็ซื้อบ่เป็นนั่นติซื้อแต่อัน073 20 คูณ20ส่ำนี้
เดี๋ ยวสิให้เบิ่ง สิให้เบิ่งเจ้านี่ข้อยซื้อเลข
อะ
อันเจ้าเดือด้วยจ้ะไปซื้อเลขหาเจ้า
ป๊าดแสดงว่าได้หลายคักตัวนี้
ซื้อเลขหา
โอ้โฮเราต้องพิมพ์นางสิ
ใช่
ตัวเราซื้อหกประตู
แม่น
กับหกประตูอ๋อจั่งสิ
ตัวละ 100
อ๋อโอเค
คือสิร้องผู้เดียวอยู่ในห้องเนาะ
โอ้บ่ได้เจ้าของบ้านแล่นเบิ่งถืออีกแล้วบ่การใช้ถืออีกแล้วบ่ถืออีกแล้วเนาะเราโศก
โอ้
4งวดแล้วแม่สอง
เออๆเอา งวดหน้าถูกอีก
ถืออีกข้อยมีลางสังหรณ์ว่าข้อยถืออีก สิไปเฮ็ดบุญเก้าวัด
งวดหน้าก็13
แม่น
23เสียวโลด
23
723เสียวโลด
เนาะนี่บอกกันเด้อพี่น้องงวดหน้า เพิ่นบอกแล้วเด้อ
บ่ต้องเบิ่งเลขฝันก่อน
13 13
อ๋อต้อง
เพราะว่ามันฝันเข้ารถพอดี
อันนี้มื้อแลงนี่เลขลาวนี่
ป๊าด3วิกล่ะ3วิกแล้วแหมอีอันพารวยนี่3วิกแล้วแหม71 72แล้วก็มาไอ้
72
อืม
73งวดหน้ามันสิออก
71 72 73เลยเนาะ
งวดหน้ามันสิออก47 พุ่น
บ่แม่นบ่แม่น
แม่นมันมักเป็นแนวจั่งซี้เดะ
บ่แม่น
เออ
บ่แม่นจบงวดรถแล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้
4งวด
บ่
จบแล้ว
จุกดอกครับพอได้ใช้พอได้สอย
พารวยอีหลี
น้องพารวย
น้องพารวย
ไปซื้อเลทอยู่จัก2บาทมื้อ
นี่ปัดโธ
เอาเลย
<laughs> บ่ซื้อดอ่กอายคนบ่กล้าใส่ดอก
อืม
จะมือเริ่มทักมาขอบัญชีหน่อย 2 ทุ่มเดี๋ยวบอสมา
นั่นเดี๋ยวเราก็ได้
พอได้ใส่แล้วถึกเลข
อืมแม่นตัว
เอาอีหลี
เอาพี่น้องครับเฮาพ้อกันคลิปหน้านะครับ
คนมีบุญอีหลีถึก
เจอกันในไลฟ์สดกลุ่มปิด
เอา
นะครับ
สี่งวด
อีกวันหนึ่งคือ 5-6 นี้นะครับ กับลำเรื่องเงาะป่าเนาะนะครับ พี่น้องพ้อกันนะครับ สำหรับมื้อนี้กะ
มันลุย มันลุยอัน มันลุยสามตัวสอง
สวัสดีครับ
723 มันออก 372